จับตาผลประชุม FOMC ในคืนนี้ ชี้ชะตาอนาคตราคาทองคำว่าจะอยู่หรือไป สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ สิบสอง มิถุนายนนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ คืนนี้เองก็จะมีเหตุการณ์สำคัญที่ต้องติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศดัชนีราคาเงินเฟ้อหรือว่า ซี พี ไอ รวมถึงการประชุม FOMC นะครับซึ่งถือว่าเดือนนี้มีความสำคัญมากเลยทีเดียวเพราะจะมีหลายๆตัวเลขที่จะต้องประกาศออกมา ซึ่งอาจจะทำให้สะท้อนถึงทิศทางราคาของราคาทองคำได้นะครับว่าในอนาคตจะไปอย่างไรต่อไป แต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โก จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้ง จำกัด ก่อนจะไปดูเนื้อหารายละเอียดของราคาทองคำในตลาดโลกมาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งค่า สิบหกจุดห้า และเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อยู่ที่ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท สิบหก สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทางนี้ Shining Gold มองว่าราคาทองคำไทยเข้าสู่โซนรอ take profit นะครับสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้นที่เข้ารอบ สี่หมื่นหนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่นห้าสิบ บาทไปแล้วนะครับ ส่วนนักทุนระยะกลางขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าจะแบ่งทำกำไรหรือเก็บต่อไปนะครับ ค่อยเราสะสมเพิ่มเมื่อราคาทองกลับมาหลุด สี่หมื่น บาทนะครับ โดย Shining Gold ให้แนวรับราคาทองคำไทยที่ สี่หมื่นห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ยังคงทำ technical rebound ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีกหกดอลลาร์นะครับ ราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สองพันสามร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ แต่แรงซื้อยังคงจำกัดนะครับ และก็มองว่าเป็นการ rebound เพื่อปรับฐานลงต่อตามภาพใหญ่นะครับ โดยการปรับตัวขึ้นที่จำกัดส่วนหนึ่งมาเกิดจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับ หลังเงินปอนด์อ่อนค่า เพราะว่าอัตราการว่างงานในอังกฤษพุ่งสูงขึ้นในรอบ สอง ปีครึ่งเลยนะครับ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประกาศตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อของสหรัฐในช่วงค่ำนะครับ รวมถึงการประชุมเฟดในช่วงดึกนะครับ ที่อาจจะทำให้ทราบถึงทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตของเฟดนะครับ โดยดัชนีราคาผู้บริโภคว่าดัชนี ซี พี ไอ เดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ดัชนี Core ซี พี ไอ เมื่อเทียบเป็นรายปีคาดว่าจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่อยู่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่การประชุมเฟดคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ เนื้อหารายละเอียดต่างๆมีให้ติดตามมากมายนะครับมันจะเป็น Economic Projection เรื่องของ Dot Plot รวมถึงการให้สัมภาษณ์การแถลงข่าวของประธานเฟดในช่วงหลังการประชุมนะครับต้องมาดูว่าเจอโรมพาเวลจะออกมาพูดถึงเรื่องของนโยบายการปรับดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้หรือเปล่านะครับว่าตกลงแล้วจะยังคงเป็นสองครั้งจะเหลือหนึ่งครั้งหรือว่าไม่ลดเลยตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะครับที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางออสเตรเลียมองว่าภาพรวมใหญ่ของกราฟรายวันยังคงอยู่เทรนขาขึ้นนะครับแต่กราฟรายแท่งเทียนสี่ชั่วโมงทำรูปแบบขาลงนะครับและยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนอาจทำให้การลงรอบนี้มีแนวสำคัญอยู่แถว สองพันสองร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์หากไม่หลุดแนะนำย่อซื้อนะครับเนื่องจากเป็นเขต oversold ในกราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับมีโอกาสที่ราคาจะ rebound ขึ้นมาค่อนข้างสูงแต่หากหลุดลงไปแนวรับข้างต้นมีโอกาสร่วงแรงลงไปต่อถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับโดยอาร์ซีให้แนวรับราคา gold spot ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ขณะที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคา gold spot ยังคงมีแนวโน้มเบียดตัวขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี ซี พี ไอ ในช่วงค่ำวันนี้โดยนักลงทุนต้องจับตาข้อมูลดังกล่าวอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อหาสัญญาณที่เกี่ยวกับแนวโน้มเงินเฟ้อและก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่จะประชุมในคืนนี้ด้วยนะครับโดย เอ อาร์ อาร์ Gold Trading ให้แนวรับราคา gold spot ที่ สองพันสามร้อยห้า สองพันสามร้อย แล้วก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม สองพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ด้านราคาทองคำแท่งในประเทศยังคงได้รับผลบวกจากเงินบาทที่อ่อนค่านะครับนักลงทุนพิจารณาเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นสามร้อย บาทนะครับส่วน วาย แอล จี มองว่าราคา gold spot เคลื่อนไหวใกล้กรอบ sideway down นะครับขณะที่การฟื้นตัวขึ้นอยู่ในกรอบจำกัดนะครับประกอบกับแรงเทขายทำกำไรยังอยู่ในระดับสูงแนะรอจังหวะราคาปรับตัวขึ้นนะครับเราให้เปิดสถานะขายหากราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ได้แล้วก็รอทยอยปิดสถานะขายกำไรหากราคาปรับตัวลงหลุดแนวรับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์สถานะขายตัดขาดทุนหากราคาผ่าน สองพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ปิดท้ายที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคา gold spot จะเคลื่อนไหว sideway ในกรอบแคบนะครับเพราะว่านักลงทุนจับตาการประชุมเฟดที่จะทราบผลในคืนวันนี้นะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับราคา gold spot ที่ สองพันสามร้อย ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นการสรุปการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้รวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางอินเตอร์โกนะครับมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าคืนนี้ราคาทองคำจะมีโอกาสเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับหากตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ ขึ้นมาบวกหรือลบรวมถึงผลประชุมเฟดที่ออกมาแล้วก็เราจะมีการวางแผนการลงทุนกันอย่างละเอียดติดตามในช่วงบ่ายๆนะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ